การเก็บรักษาผลไม้ให้ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยรักษารสชาติ เนื้อสัมผัส และคุณค่าทางโภชนาการไว้ได้อย่างดีที่สุด ผลไม้บางชนิดไม่ควรแช่ตู้เย็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผลไม้ยังไม่สุกเต็มที่ และนี่คือรายการผลไม้ที่ไม่ควรแช่ตู้เย็น ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ค่ะ 1. แตงโมและเมลอนที่ยังไม่ผ่าซีก การเก็บแตงโมทั้งลูกไว้ที่อุณหภูมิห้อง สามารถช่วยรักษาระดับของสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นไลโคปีน และเบต้าแคโรทีน ได้ดีกว่าการแช่เย็นทันที งานวิจัยบางชิ้นชี้ว่า สารเหล่านี้อาจเพิ่มขึ้นเล็กน้อย หากเก็บในอุณหภูมิห้อง นอกจากนี้ ในแตงโมมีน้ำในปริมาณมาก ความเย็นจัดในตู้เย็นทำให้โมเลกุลของน้ำขยายตัว และเกิดการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างเซลล์ของเนื้อแตงโม ทำให้เนื้อสัมผัสเป็นลักษณะช้ำ หรือเละ และเสียความกรอบตามธรรมชาติไป 2. มะละกอและมะม่วง ผลไม้เหล่านี้จัดเป็นผลไม้ที่สามารถสุกต่อได้หลังการเก็บเกี่ยว ซึ่งต้องอาศัยการปล่อยและตอบสนองต่อก๊าซเอทิลีน เพื่อเริ่มกระบวนการสุก ความเย็นจัดในตู้เย็นจะไปหยุดการผลิตเอทิลีน และยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่จำเป็นต่อการสุก ทำให้เนื้อสัมผัสไม่นุ่ม รสชาติไม่อร่อย และไม่หวาน ทางที่ดีควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง จนกว่าจะสุกเต็มที่ สามารถเร่งการสุกได้ โดยใส่ไว้ในถุงกระดาษ เมื่อสุกแล้ว สามารถแช่ตู้เย็นได้เพียง 2-3 วัน เพื่อยืดอายุ 3. อะโวคาโดที่ยังไม่สุก อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีไขมันสูง การนำอะโวคาโดดิบไปแช่เย็น จะขัดขวางกระบวนการสุกอย่างรุนแรง ทำให้สุกช้า หรือไม่สุกเลย เมื่อนำออกจากตู้เย็น มักมีเนื้อสัมผัสที่ไม่พึงประสงค์ และอาจมีรอยช้ำสีน้ำตาลที่เนื้อได้ง่าย ควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องจนกว่าจะสุกและนิ่ม เมื่อสุกแล้ว สามารถเก็บในตู้เย็นได้ เพื่อชะลอการเน่าเสีย 4. กล้วย กล้วยเป็นผลไม้เขตร้อนที่ไวต่อภาวะสถานหนาว อุณหภูมิที่ต่ำกว่า 13 องศาเซลเซียส จะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่รับผิดชอบในการสร้างเม็ดสี ทำให้เกิดการสลายตัวของคลอโรฟิลล์อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เปลือกกล้วยเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ ถึงแม้เนื้อข้างในจะยังไม่สุกก็ตาม นอกจากนี้ ความเย็นยังขัดขวางกระบวนการสุกตามธรรมชาติ โดยการยับยั้งเอนไซม์ทำให้แป้งไม่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้อย่างสมบูรณ์ ส่งผลให้รสชาติจืดชืดและมีรสเฝื่อน ทางที่ดีควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง ในที่อากาศถ่ายเทสะดวก และหลีกเลี่ยงแสงแดดโดยตรง 5. มะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นผลไม้ที่สุกต่อได้หลังเก็บเกี่ยว ความเย็นจัดจะหยุดกระบวนการสุก และที่สำคัญที่สุด คือจะส่งผลกระทบต่อเอนไซม์ที่สร้างสารระเหยง่าย ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ให้กลิ่นหอมและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของมะเขือเทศ การแช่เย็นจึงทำให้มะเขือเทศสูญเสียกลิ่นและรสชาติหวานฉ่ำอย่างถาวร เนื้อสัมผัสจะเละและแป้งจะสลายตัวไม่ดี ทางที่ดีควรเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง พ้นจากแสงแดดโดยตรงจะดีที่สุด 6. แอปเปิล หากเก็บแอปเปิลในตู้เย็นเป็นเวลานาน มักจะสูญเสียกลิ่นหอมและความกรอบ นอกจากนี้ การศึกษาบางชิ้นชี้ให้เห็นว่าแก๊สเอทิลีนที่แอปเปิลปล่อยออกมาในสภาพแวดล้อมปิด สามารถทำให้ผลไม้อื่นเสียเร็วขึ้น ดังนั้น หากต้องการรักษาแอปเปิลให้สดใหม่อร่อย ควรวางไว้ในตะกร้าโปร่ง ในที่อากาศเย็น หากจำเป็นต้องเก็บไว้นาน ให้ใส่ถุงกระดาษ แล้วเก็บในช่องเย็นในระดับปานกลาง ผลไม้เขตร้อนส่วนใหญ่ มีวิวัฒนาการมาเพื่อเติบโตในสภาพอากาศที่ไม่มีน้ำค้างแข็ง อุณหภูมิที่ต่ำกว่าขีดจำกัดวิกฤต ที่ประมาณ 5-15 องศาเซลเซียส จะไปรบกวนการทำงานของเอนไซม์ในเยื่อหุ้มเซลล์ทำให้เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างเซลล์อย่างถาวร ซึ่งแสดงออกมาในรูปของเปลือกดำคล้ำ หรือเนื้อยุ่ย ช้ำน้ำ และทำให้รสชาติและกลิ่น ลดลงอย่างมาก และผลไม้ที่สุกต่อได้เช่น กล้วย มะม่วง อะโวคาโด มะเขือเทศ ต้องอาศัยการทำงานของก๊าซเอทิลีน และเอนไซม์ในอุณหภูมิห้อง เพื่อเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล และพัฒนาสีและกลิ่นหอม ความเย็นจะหยุดกระบวนการนี้ทำให้ผลไม้เหล่านั้นไม่สามารถสุกอย่างสมบูรณ์ได้ เนื้อจึงกระด้าง หรือมีรสชาติไม่ดี